สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับท่านนิโยค้าวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐา,านแล้ว หวังว่าท่านนั้นหลายยังคงจำคำสมาทานคนนั้นได้วัยมาหังพะกวาตาภาวังตุมหากังปริจชามิซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตในองค์สมเด็จตัสสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงคำนี้เมื่อล่าวแล้วถ้าจำได้แล้วก็คิดไว้เสมอ ่านนั้นหลายจะไม่มีความชั่วเกิดขึ้นมาในใจเลยความชั่วทั้งหลายที่ตานที่ท่านทันหลายจําเป็นจะต้องระมตรวังนั่นก็คืออารมณ์ที่ติดอยู่ในกามารมณ์ทั้งห้าประการคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ประการหนึ่งก็คือความโลภ อยากียได้ทรัพย์สินให้มัเข้ามาเป็นของตนให้มันมากขึ้นอะไรก็าตามเกาะอ,อยู่ที่จอดติดอยู่ในราบยศเุนเสนสุขเรื่องความโกรธความเพียรบาตรความหลงในการทะนงตนว่าเป็นผู้พิเศษลืมความตายนี่ขอท่านหลายที่สมาทานแล้ว พิจารณาตัวเองไว้เสมอว่าอารมณ์แห่งความเลวทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้มันมีอะไรอยู่บ้างที่อยู่ในจิตของตนเราประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศารสดาสัมมาสัพพุตธเจ้าแล้วกล่าวว่าขอมอบก,กายถวายชีวิตแด่พระองค์ คำม,มอบกายถวายชีวิตหมายความเมยอมประพฤติปฏิบัติตามความดีทุกอย่างที่องค์สมเด็จตัสมาสมุทธเจ้าส่าสงสอนแล้วก็ละความชั่วทุกอย่างให้ไม่ไม่ให้เกิดขึ้นในจิตอารมณ์อย่างนี้มีในใจของท่านครบถ้วนแล้วดีอย่างแล้วต่อไปก็ไปคุยกันถึงปฏิปทาของท่านเท่า ความจริงปฏิปทาของท่านหัวเทาเป็นปฏิปทาที่ไม่ยากเพราะเป็นปฏิปทาของบุคคลในปัจจุบันเราเองไม่ใช่ว่าจะไปอ้างเอาสมัยองค์สมเด็จตุสัมมาสมัมพุทธเจ้าถึงเกินวิสัยที่พวกเราจะฟึงฟังได้จะพึงพบเห็นนี่คนในสมัยเราเรานี่สามารถทำได้แล้วก็ไม่ใช่ทำได้คนเดียว เวลานี้ในประเทศไทยถ้าเอากันแค่มักเบิงตนคือพระโสดาปฏิมรกคือพระโสดาปฏิผลขึ้นไปตามลำดับถึงอรหัตผลเราจะนับเป็นร้อยเนะี่ยมันไม่ได้เส็จแล้วผมก็ไม่กล้านับว่าว่าจะเป็นพันหรือเป็นหมื่นนี่ผมไม่รู้ แล้วถ้าปริมาณร้อยแล้วก็รู้สึกว่าน,น้อยเกินไปถ้าจะถามว่าท่านหลายเ่านั้นอยู่ที่ไหนถ้าอยากจะทราบมันก็ไม่ยากทำใจของเราให้เข้าถึงเสียก่อนถ้าใจของเราเข้าถึงเมื่อไรเราก็พบได้เหมือนนั้นแล้วก็รู้ได้เหมือนนั้นใจจงระวังนะ อย่าคิดว่าตนดีเมื่อเราเลวต้องมีความรู้สึกตัวคิดว่าเราเลวอยู่เสมอนั่นแหละมันจึงจะดีมาถึงปฏิบัติธาของท่านบุท่านี้นับตั้งแต่องค์สมเด็จพระจินสีบริมศาสันดาสสมมาสุพเิเจ้าทรงมีกระแสรับสั่งในนดับต้น จนกระทั่งถึงที่สุดที่ผมเล่ามาเป็นการย่อเพื่อความเข้าใจถ้าอยาพูดกันให้หมดไปมันก็ต้องมาเทบกันหลายพันเทปเพราะตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงเวลาตีสองทุกคืนเป็นเวลาหนึ่งเดือนท่านสอนเรื่องทุกอย่างเดียวนี่การฝึกจิตท,ที่เราจะชนะจิตแต่มันต้องชนะกันเป็นจุด,จด ในอริยสัจท่านจัดทุกไปเป็นเบื้องตน้นให้รู้จักทุกอย่างเดียวว่าอะไรมันเป็นทุกข์จำปฏิวทาที่ท่านสอนไว้ด้วยแต่ว่าผู้ท่านจำได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อริยมรรยผลก็ถือว่าเป็นสาธุชนคนดีได้หรือว่าเป็นกัญญาณชนคนทรงฌานได้ แล้วดูกำลังใจของเรานะว่ากำลังใจเองเราพอใจในการมาคุณห้าหรือเปล่ากำลังใจเองเราพอใจในการพอบครูทรัพย์สินหรือเปล่ากำลังใจเองเราพอใจในความโกรธความเหย,ยาบาตหรือเปล่ากำลังใจเองเรายังหลงคิดนองตนว่าเป็นู้เลิศหรือเปล่า คำว่าเป็นผู้เลิศหมายความนึกว่าเราดีนึกว่าเราเป็นผู้พิเศษคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระอริียเจ้าคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระผู้ทรงชันนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ดีต้องจำพรมบาลีว่าอัตนายโจทยยัตานังเราอยากล่าวโทษโจทย์หาความผิดจารม์ใจของเราไว้เสมอ เห็นว่าอะไรมันบกต้องตรงไหนทำลายตัวนั้นให้พินาศไปอย่าแต่เกียรติกายในความโลภในความโกรธความเกียบบัตการหลงไหลฝ่ายฝันในกรรมคุณงห้าประการติดเตโลกธรรมนั่นเป็นความเลวที่น่าสลดใจที่สุดเป็นอันว่าเมื่อรับฟังอริยสัจมาแล้ว องสมเด็จพระบดีเป้ากระทรงสั่งว่านับตนบัตินี้เป็นต้นไปฉันให้เวลาจริงๆสามเดือนถ้าในเกตเวลาสามเดือนนี้มาคืนนี้แล้วรู้สึกว่าจะพูดไปวันหนึ่งเดือนเนหนื่อยมากเหลือเกินอาจจะพลาดไปน,นิดหนึ่งาเาิอตำราดูอสามเดือนไม่ใช่นหนึ่งเดือนเรื่องขออภัยด้วย เมื่อเมื่อวานเหนื่อยมากจากัดเหนื่อยเก,กือบจะตั้งตัวไม่ไหวแต่ว่าท่านนันหลยคงไม่ได้สังเกตคิดว่าผมยังดีอยู่หรอมั้งนี่ดีไม่ดีเพราะจะตายจากท่านไปเมื่อไรก็ได้เพราะท่านนันหลยสังเกตกิริยาผมไม่เป็นผพราะมีความรู้สึกว่ามีพระอลิลยองค์นี้ดูผมไม่เป็นหรอก แล้ก็มีหลายอ,องค์เหมือนกันที่มีความเฉลาดดูผมเป็นถ้าดูเป็นไม่เป็นผมจะเป็นผมจะตายเขาช่างไปไรผมไม่แปลกตายเมื่อไรผมก็สบายเมื่อนั้นเป็นนวัการอยู่แล้วก็อยู่เพื่อเป็นการสำนองคุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าร่างกายมันตายเมื่อไรผมก็มีความสุขเป็นอนุวา เวลานั้นท่านสั่งไม่เรื่องทุกข์ให้เวลาสามเดือนถ้ากาวว่าในเวลาสามเดือนนี้ในขณะจิตใดถ้าเธอยังเห็นว่าโลกนี้ส่วนใดส่วนหนึง่งมีความสุขฉันจะไม่สอนเธอตลอดชีวิตสำหรับพวกท่านมีความรู้สึกยังไงบ้าง ถ้ากระทบเขาแบบนี้มีความรู้สึกวันไหวไหมเช่นไดเวลาที่องค์สมเด็จพระจอมใจจะไม่มาสอนไหมความรู้สึกของทางอ่านเป็นยังไงผมไม่คาดไม่คิดจะบอกแต่เพียงว่าความรู้สึกของพระพูทเจ่าท่านด้รับฟังอย่างนั้นท่านรู้สึกท่านยิ้มในใจทำไมอย่างนั้นตามบันทึกของท่าน ยันกล่าวว่าเมื่อ่องค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านจะบอกว่าเธอถ้าจะยังคิดอยู่ถึงความทุกข์ในความสุขในโลกอะไรมันไม่มีทุกข์ให้รมเป็นเอกสตารลมแต่ความจริงในการรับฟังมันก็เป็นเอกสัตว์มอยู่แล้วแต่องค์สมเด็จพระบามทิพย์แก้วจะสอบเวลานั้นก็ใช้ได้แล้วก็อย่าลืมในกจะคิดเพื่อหาว่าพระพุทธเจ้างโง่สอซี ก็ไม่รู้แต่ความจริงท่านรู้แต่ท่านท่านให้โอกาสเป็นลีลาของสมเด็จพระบรมโลกนาธท่านผูนน้เท่า,าทัานบอกว่าเวลานั้นท่นทานไปหนา็ทดีนั่งอยู่เดินอยู่นอนอยู่แล้วยืนอยูท่ทำกิจกับคนอื่นคนดีมีธุระภารกิจในการรับแขก ทำภาระการงานก็ดีเห็นคนผันไปผันมาก็ดีควารมรู้สึกที่มันไปจําใจมีอย่างหนึ่งนั่นสนัดมันไม่คลายจากอารมณ์นั่นก็คือเห็นคนเ,เห็นสัตว์รู้สึกว่าเขาทั้งหลายน่าสงสารคนและสัตว์ที่กำลังเดินไปทำงานทําการเดินไปทำงานเดินกลับบ้าน ดีไม่ดีไอวัดที่อยู่นะั้นมันเปลี่ยวมันเป็นทางผ่านขหนุ่มสาวที่จะพากันเข้าไปคุยในป่าเห็นหนุ่มสาวที่เดินมาคู่กันก็ดีนั่งรถยนต์นั่งรถจักรยานซ้อนกันมาก็ดีกำลังจะเข้าไปสู่ป่าที่มองหน้านแล้วก็สลดใจที่เราโอนนนี่เขากั้ังไหลายไม่รู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เลย กามารมเป็นเครื่องบังหน้าให้เกิดความโง่คิดว่าอารมณอย่างนั้นมันเป็นสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นอาการของความทุกข์ทุกข์เต้องหลีกเล่นผู้ใหญ่และคนอื่นเกรงว่าเขาจะเห็นในการซ้ำ่อเสันเินได้ของความรักแต่เขาเท่าไหรเราใน,นก็ไม่ได้นึกถึงทุกข์ที่มันยังคงมีมาขนาด ถ้าร่วมรักกันเขาแล้วอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยาอะไรที่มันเป็นทุกข์ที่มีตามมาอีกมากมายนะักแต่เขามองไม่เห็นและนอกจากนั้นอารมณ์อีกอารณ์หนึ่งนั่นก็คือถ้าเห็นคนและสัตว์ทั้งหมดวัตถุทั้งหมดมันสกปรกไปหมดอารมณ์จิตสลดเหลือเกินเห็นหญิงชายเดินควงคู่กันไป มองเห็นทั้งหญิงั้งชายมันเน่าหมดเปลือกดีแต่ในเนา่ากำลังใจที่จะคิดปกพันนน่ะไม่มีเห็นเน่าแล้วก็เห็นทุกข์แต่คิดว่าถธอเขาจะมายกยอปอบปัน้นคนทั้งหลายเหล่านี้ให้ร่วมรักกับเราเพื่อความสุขก็มานั่งคิดว่าเขาจ้างเท่าไรเราจะ,จะต้องการค่าจ้างประเภทนั้น ถ้กแสนล้านหรือว,ว่าโกดล้านกำลังใจมันใส่หมดเท่าไรก็ไม่ไหวแล้วจะให้ไปประคับประคองซากศพที่เน่าเละแบบนั้นนึกถึงน,นิดในสมัยที่อยู่ในป่าชัดที่ต้องต่อสู้กับอารมณ์ของความเหม็นเน่าของซากศพ เวลานั้นอนะารมนั้นกลับเขามาอีกประสานกันนาอกจาก้าว่ก็จะเห็นคนมีทุกสัตว์มีทุกก็ยังเห็นความเน่าของคนความเน่าของสัตว์ไม่ใช่เห็นว่าแต่ความเน่าของคนอื่นเห็นความเน่าของตัวด้วยรู้สึกตัวว่าความโงแ่แท้ๆที่เราเคยลหลงไหลฝ่ายฝันในกามาคุณห้ามีรูปสวยเป็นต้น ในความระยำจริงๆที่จิตคิดคิดจะ่คอกครณทรัพย์สมบัติให้มันมีอยู่แต่ความจริงข้อนี้เป็นของไม่ยากเพราะว่ามีมันโดบปฏิทานตัดนาตัดสินใจมาตั้งแต่บทใหม่ๆว่าขึ้นชื่อว่าความรักระหว่างเพศถ้ามีความแน่วแน่ในดวงจิตคิดว่าเราจะมีคู่ครองเมื่อไรเราจะสึกเเมื่อน,นั้น จะไม่ยอมให้ภาคกลาวสาวพพักพระองสมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดาบมัวมองในจริยาแห่งความเร็วสรามของเราในรายการนี้สองถ้าความปรารถนาในการร่ำรวยในทรัพย์สินทั้งหลายนี่จะไม่มีในจิตใจของเรา ถ้าความเลวทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาในใจของเราถือว่าเราเลวกว่าสติระชนันเพราสะสติระชันไม่มีความโลภโมโทสันในทรัพย์สินเราจะสกทันทีจะไม่ยอมให้ภาคอาสาวะภาคกลององสมเด็ปจปัินสีมาหุ้มหอ่อความเลวของเราไว้ให้เศร้าหม,มองเยงนั้นเป็นอนุว่าอารมณ์ทั้งสำเรากายก็เ,เป็นอารมณ์ไม่หนัก ในเรื่องศึกษาความทุกข์ใหงคนทุกคนมามีความรู้สึกว่าเขาทุกข์ใจของเราก็คิดว่าเวลานี้เรากำลงังสิงสู่อยู่กับร่างกายที่เตรียมไปด้วยความทุกข์แต่เมื่อรู้สึกว่าทุกอย่างนี้ร่างเกียจว่ามันเป็นสิ่งเศร้าหมองใจร่างกายเต็ไมไป้ศรซาศพมีสภาพมันเดินศพเดินได้ร่างกายเราร่างกายเขาก็เหมือนกัน เห็นคนสวยแสนจะสวยเท่าไรก็สลดใจมากเท่านั้นยิ่งเห็นคนแต่งตัวสวยๆมากเท่าไรใจก็หดหู่มากเท่านั้น,ววน,นอีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกสงสารก็รโอนหนอเขาไม่น่าจะงโง่อย่างนี้เลยการแต่งตัวแบบนั้นเป็นการปราถนาในการครองคู่เมื่อสภาวะเป็นอย่างน,นี้แล้วก็ไม่น่าจะอยู่ รับสภาพการคลองรั่วให้มันเป็นทุกข์ถ้ามีแขกมาหาเขาเมื่อจะถามว่ามีความสุขดีหรือมีความสบายดีหรืออารมณ์ท่านหลายที่มีอยู่เป็นประจำวันมันมีความสุขทุกวันได้ยังไงก็ได้รับตอบจากคนทุกคนว่าไม่มีใครมีความสุข บางคนก็หนักใจเรื่อทรัพย์สินไม่พอใช้บ้างบางคนก็หนักใจใเรื่องหนี้สินเป็นต่อที่มีอยู่กับเจ้านี่บ้างบางคนก็บอกว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์มันป่วยไข้ไม่สมบายไม่เลือกเวลาถึงแม้ว่าจะพยายามรักษา,ายอย่างไงมันก็ไม่หายแต่บางคนหนักไปกว่านั้น ถ้พูดบอกว่าชาตินี้ทั้งชาติทำบุญทุกอย่างหมดพระบมดเน้นทอดทิ้นทอดป,ปาสร้างสันลาสร้างหมดฟังเทศธรรมทุกอย่างแต่ว่าบุญกุศลไม่ได้ช่วยเลยร่างกายป่วยไข้ไม่สบายฟังดูแล้วก็น่าสงสารแต่ความจริงไม่ใช่ไม่สงสารอาการที่เขามีความทุกอย่างนั้นสงสารว่าเขาโงเ่เกินไป ไม่ได้มองดูตัวของตัวเองว่าความชั่วอะไรมันสร้างไว้บ้างทฤษีชาตินี้ก็ดีชาติก่อนก็ดีเนี่อาศัยเวลานั้นสองในวิชาสามทรงอยู่แล้วนี่ว่ากันไปท่านบอกว่าถ้าทรงวิชาสามอารมณ์ตอนนี้ขอท่านหลายโปรดสับวพราท่านผ่านพระโสดาบันมาแล้วฉะนั้นอารมณ์ประจําใจของท่านก็คือหนึ่งตอนเช้ามดืด เองเข้ามาแล้วข้าพิญญาพระสมมาบัติตามกระแสรับสั่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นปกติเวลาจะออกเดมิตรบัติทรงไว้ในระยะชันหนึ่งชันสองถ้าเวลาคนที่มาคุยด้วยจิตทรงอยู่ในอุปจารสมาธิ เมื่อว่างจากกิจแห่งการคุยเขาพาสมาคมอยู่สงัดจิตทรงอยู่ในฌานแปดบ้างฌานสี่บางจิตมีอารมณ์เพลิดเพลนอยู่ในฌานอารมณ์ใจเป็นสุขคลายออกมาถึงปฐมฌานนุปจาระรัรสมาธิจิตก็ทรงเห็นโลกเป็นทุกข์เห็นโลกเต่ไมไปด้ความสุขปกทำธรโลกนี้หมายถึงโมสัต คือว่าคนละสัตว์จิตใจก็สงัดจากอารมณ์ของกิเลสเป็นอันว่าคำให้สัญญาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเกชิตถ้าแยกกล่าวกันไปจริงๆท่านทรงได้เสร็จแล้วก่อนที่องค์สมเด็จพระบรแก้วจะจากไปเป็นนั้นว่าเขามันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่รับฟังปฏิิทาของท่านโพเทาบางทีท่านนันหลายจะหนักใจว่าเราทําไม่ได้อย่างนั้นนี่ท่านเก่งเร็จแล้วท่านฝึกฝนมาดีแล้วถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็มองดูตัวสมัยว่าท่านโพเท่าคนนั้นท่านมีอาการสามสิามมีอาการสามิบห้า ความจริงท่านก็มีอาการสามิสองเหมือนเราเป็นลูกชาวบ,บ้านเหมือนกันมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับเราเรามาก่อนแต่ว่าทำไมท่านชนะใจท่านไดน้ในระดับนี้ก็เพราะว่ากำลังใจของท่านนี้มีความเฮี้ยมเกรียมเด็ดเดี่ยวมั่นคงเพราะตามสติของท่านตามที่ท่านบันทึก ท่านมีอารมณ์ประจําใจยอยู่เสมอว่าขึ้นชื่อว่าคําว่าไม่สามารถจะไม่มีสําหรับเราในชีวิตนี้ทั้งทางโลกและทางธรรมรวมความในด้านทั้งความดีและความชั่วจะไม่มีคําว่าไม่สามารถเมื่อมีความปรารถนาจะทําอะไรต้องทําได้ทุกอย่าง ชาวบ,บ้านทำอะไรได้เราต้องทำได้เขามีสิบนิ้วสำหรับมือมือสองมือสิบนิ้วเท้าสองเท้าสิบนิ้วท่านก็ไม่นิ้วก็มีมือสองมือสิบนิ้วเท้าสองเท้าสิบนิ้วเหมือนกันในเมื่อเรื่องของคนทำได้ทำไมเราจะไม่ทำเองได้นี่เป็นรมเด็ดเดี่ยวของท่านนี่นก็ท่านปฏิบัติความดีมีความตายเป็นเดิมพัน ท่าน,นี้ก็หมายความว่าถ้าทําไม่ได้ยอมตายเสียดีกว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของพาระรหันบอกไว้ด้วยถึงแม้ว่าเวลานั้นจะไม่ได้ราหันแต่ก็ต้องถึงอราหาันแน่ถ้าคิดอย่างนี้ในอะไรบ้างที่เป็นยอมให้บอกต้องภารกิจหน้าที่ทั้งหมดที่เป็นคันธาธุระทุกอย่างทั้งด้านวิชาการในการงานไม่ยอมให้บกต้อง ถือว่าจะต้องมีอารมณ์จิตเข้มข้นไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวให้เป็นลาภผลอย่างนี้มันไม่ได้พาอ,อารมณ์ใจไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ที่มีเป็นฝ่ายตรงกันข้ามไม่มีการต่อสู้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเคยประสบมาแล้วว่าคนที่หลีกเลี่ยงจากคันธาธุระหลีกเลี่ยงจากโลกธรรม เวลาอยู่คนเดียวสงบสงัดแต่พอมาสัมผัสกับโลกธรรมเข้าจิตใจปลิ้วไหวสติตั้งไม่อยู่ในเมื่อได้รับคําสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูวันจริงพวกเราเรียนกันมากกว่าท่านพวกเราที่รับฟังในฟังมามากแต่ว่าใจถึงไหนบ้างว่าใจตัวเองท่านรับมาเพียงเท่านั้นท่านยันทุกอย่าง ถ้าสมมติว่าบรรดาท่านนั้นหลายอยากจะถามว่าถ้าตัวเองไม่ได้พิญญาพระสมาบัติอย่าลืมนะคำว่าพิญญาพระสมาบัตินี้ต้องเป็นพระอริยเจ้าจริงจะเข้าได้แล้วก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าที่เคยผ่านในพิญญาที่เป็นฌานโลก,กีมาก่อนแล้วท่านเองก็ใช้ยันเข้าไปถึงสมาบัติแปด ฟังตอนนี้ก็คงจะนั่งคิดกันสิฉันไม่ได้อย่าง,งาน,นั้นี่นีะทำได้หรือต้องถามว่าไอ้ตัวเองน่ะมันดีหรือมันเลวฟังมาแล้วเท่าไหร่ทำไมจึงไม่ทำถามตัวมันดูตัวอย่างพระเจ้าคุมบาปนี่ถามตัวจะเห็นแก่ตัวหรือจะเห็นแก่ศา,าสนา สะสมความเลวอะไรไว้ในใจอะไรบ้างความรักในโลกธรรมความโลภความโกรธความหลงมีอะไรบ้างดึงมาออกมาเสียห,หมดห้ามหันฟันทิ้งเข้าไว้อย่าไปพอ,อกพูนกาลังใจด้วยความเหีนยจะบอกว่าหมายอยากจะเป็นเฮียได้ไง อย่ากลิ่นเหี้ยเย่าลายเหยี้ยเข้าไปเกี้ย s ฝังไม่ในใจไอ้ลายสิ่งที่มันเป็นเหี้ยมันจะไหลมาขนอกด่ามันแบบนั้นสิถ้าใจมันเลวแล้วก็ด่าแบบนั้นเพเองนี่มันเลวก็เหี้ยใช่แล้วนี่นี่คนด่าตัวเองกันแบบนี้อัตนาจูเทียตานังไม่ใช่ทาเป็นผู้พิเศษถ้าเราจะทําบ้างทํำยังไงเวลาจะหมดเริ่มจากจุดชามืด สรงอารมณ์สมาธิให้มันสรงสูงสุดที่สุดเท่าที่เราจะเป็นทสงได้ทรงให้นานเท่าไรได้ก็ยิ่งดีอย่ารีบถอนเมื่อเวลาคลายมาแล้วจิตตั้งอยู่ในอุปจาระเราตอรับประทมฌชานอยู่ตลอดทั้งวันถ้ารมจะสั้นหลบก็ที่สงัดนิดหนึ่งทําจิตให้ทรงทั้งจิตสูงอารมณ์สมาธิสูงสุดเท่าที่เพื่อนทำได้ จะทํางานทําการอะไรอยู่ก็ตามไห้สมาธิจะไปนั่งคาตมัดนั่งพักเพียบอยู่เสมอเลยนะมันไม่มีผลหรอกมันต้องทรงได้ทุกขณะไม่แต่กิจการงานที่เราทําอยู่ให้จิตมาทรงอยู่ในรงหุ่งความดีในขั้นอุปจารสมาธิหรือกว่าธรรมชาติวันทั้งวันอย่างนี้ความเป็นพระอรหันต์มันจะไม่ใช่ของยากถ้าภายหลังจะบอกว่าง่ายจะเกิน ถ้าคลออกมาจากสมาธิจิตก็จะวิปัสสนาญาณตามที่ศึกษามันแล้วเนี่ยเราศึกษาก็ยังท่วมแล้วไม่ใช่แค่ผลดีในจิตมันฟุ้งสั้นไปทีทิ้งวิปัสสนามาจาการมณ์สมาธิสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความดีมันก็จะปรากฏชัด คำว่าทุกที่อสม,สมสมเด็จโตทรงสวัสดิโสภ้าสอนท่านผู้เท่ามันเป็นของไม่ยากสำหรับเราผู้เอาดีแต่ว่าน่าสลดใจอยู่นิดนะบางทีเดินไปเดินมาเห็นพระบางท่านเก็บตัวมากเกินไปคนน่าสงสารคำาพยากรใดๆจะพึงค,คิดว่ามันจะได้ตามคำพยากรนะถ้าปฏิบัติตนอย่างนั้น มันจะไม่ได้อะไรเลยเพราะเราหมกมุ่นเกินไปอรบรรดาท่านอย่างไรเวลานี้ก็หมดแล้วขอท่านเปนหลายตั้งกายให้ตรงดำร,ร,ร,รงจิตให้มันทรงอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่นั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธิยาใสยจึงกวายจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี